ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bookfluencer เล่มนี้ดีนะ อี พี สอง
สวัสดีค่ะ อาจารย์พิสุทธิลักษณ์บุญโต จากสาขาวิชาประวัติศาสตร์และมรดกวัฒนธรรม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ
วันนี้อาจารย์หยิบหนังสือเล่มไหนมาเล่าให้พวกเราฟังคะ
สำหรับวันนี้นะคะ หนังสือที่หยิบยกขึ้นมาแนะนำให้กับผู้อ่านทุกท่านนะคะ นั่นคือหนังสือที่มีชื่อว่า คู่มือการนำเสนอและการจัดเตรียมเอกสาร การขอขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ จัดทำโดยสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับศูนย์วิจัยบูรณาการด้านมรดกโลก เมืองสร้างสรรค์ ภูมิทัศน์เมืองประวัติศาสตร์ค่ะ เป็นหนังสือที่ว่าด้วยเรื่องแนวคิด การจัดการ การอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมและมรดกทางธรรมชาติ ซึ่งก็เป็นต้นกำเนิดนะคะ ของอนุสัญญามรดกโลกที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ
อาจารย์คิดว่าคนที่อยู่ในช่วงวัยไหนจะเข้าถึงหนังสือเล่มนี้ได้มากที่สุดคะ
ถ้าถามว่าคนช่วงวัยไหนนะคะ สามารถเข้าถึงหนังสือเล่มนี้ได้ ต้องขอบอกเลยว่าจริงๆแล้วทุกช่วงวัยเลยค่ะ แม้ว่าหนังสือที่หยิบมาในวันนี้จะดูเป็นหนังสือวิชาการสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าคนทุกช่วงวัยสามารถอ่านได้เช่นเดียวกันค่ะ หลายๆคนอาจจะได้ประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้ในมุมมองที่แตกต่างกันไปค่ะ น้องๆนักเรียนอาจจะได้รับความรู้เกี่ยวกับแหล่งมรดกโลกในเบื้องต้น รวมถึงคนปฏิบัติงานค่ะ ทุกระดับเลยสามารถใช้เกณฑ์ต่างๆเหล่านี้ไปทำความเข้าใจว่ากว่าที่มรดกโลกนะคะ จะได้รับการขึ้นทะเบียนต้องผ่านการพิจารณาหรือว่าผ่านเกณฑ์อะไรบ้าง ในขณะเดียวกันค่ะ กลุ่มผู้บริหารก็จะเข้าใจเลยว่าในเมืองของเราเราควรมีการวางแผนเพื่อการอนุรักษ์แล้วก็พัฒนาเมืองอย่างไร และยิ่งสำคัญเลยค่ะ สำหรับเมืองเชียงใหม่ของเราที่กำลังจะได้รับการพิจารณาการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้ว คนทุกช่วงวัยหากเข้าใจมรดกโลกก็จะทำให้เราเข้าใจว่าเราจะต้องช่วยกันดูแลบ้านของเราหลังนี้ยังไงค่ะ
ถ้าให้แนะนำหนังสือเล่มนี้กับคนที่ยังไม่เคยอ่านอาจารย์อยากบอกอะไรคะ
อย่างแรกเลยนะคะ ถ้ายังไม่เคยอ่าน อยากจะชักชวนทุกคนมาที่หอสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่จะมีให้บริการหนังสือเล่มนี้อยู่นะคะ ถามว่าถ้ายังไม่เคยอ่านนะคะ อ่านแล้วจะได้อะไรกลับไป อย่างแรกเลยในฐานะที่เราเป็นคนเชียงใหม่นะคะ เราจะได้รู้ว่าแหล่งมรดกทุกแหล่งไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ก็ล้วนมีคุณค่า เราจะได้เข้าใจว่าสิ่งที่บรรพบุรุษได้ให้ไว้กับเรา มีคุณค่าเพียงใด และเราเองจะมีบทบาทอย่างไรในการส่งต่อมรดกชิ้นนี้ไปยังคนรุ่นต่อไปในอนาคตนะคะ และประการสำคัญอย่างสุดท้ายเลยค่ะ ที่อยากจะฝากไว้ หนังสือเล่มนี้นะคะ แม้ว่าจะเป็นหนังสือวิชาการ แต่ว่าเป็นหนังสือที่รวบรวมข้อมูล ตั้งแต่แนวคิดเรื่องของการจัดการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม ไปจนถึงกระบวนการระดับนานาชาติ ทำให้ทุกคนค่ะ เข้าใจเลยว่าโลกของเราตระหนักเรื่องความสำคัญของการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมอย่างไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาอ่านได้ที่เว็บไซต์ของสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ไปที่เมนู ซี เอ็ม อาร์ ยู แอล e-Service หัวข้อ Subject Guide โดยเลือกไปที่หัวเรื่องประวัติศาสตร์และมรดกวัฒนธรรม ชีวประวัติ ระบบจะแสดงหน้า อีบุ๊กทันทีค่ะ หรืออีกทางหนึ่งสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่แสดงอยู่ได้เลยนะคะ